เอาบัดนี้มาบัดนี้
ป๊าดควันโอยหวยเลยนี่ เรียนมาไวแท้
มาแล้วบอก
เออมาแล้วลูก
รอก่อน
เอ้า แล้วกินมาม่าคือจังสันละลูก
เอออันนี้ นิกกี้
มันจะเจ็บท้อง
โอ้โหคนละน้อย
กินมาม่า
เหมือนปูม้าแต่ตัวปูม้าคูม้าไม่มี
ปูม้าไม่ใช่คูม้าคูม้าจะมีบอก
เอ้ยมันยังไม่สุกลูก ตัวนี้มันยังไม่สุก
อี เลย
ปูน่ากินจังเลย
ไอ้กินจังเลยกินเลยเหรอ ชิมหน่อย เผ็ดไหมป้าบิว
อืม
เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
มากินหน่อยเนื้อ เนื้อ เนื้อ เนื้อ
เดี๋ยวเอาถ้วยมา
เนี่ย
มานี่
จับบนหัวหนูสิ
เออ
แม่ก็ลง เนื้อ แม่
นะ
กินได้ไหม
แม่กับเบย ไหนกินด้วย
อืม
เออนี่ยายกำลังจะทำให้
น่ากินเลยลูก นี่
กินนิดๆเลย
พอละมั้ง
ทำไมหนูได้น้อยอ่ะ
เอ้ยนอใจมันหยาบเด้
ให้หนุ่ยก็ได้แล้วนี่ อุ้ยเหลือลูกชิ้น ยังไม่ได้เอาลูกชิ้นให้หนุ่ยหนุ่ยกินลูกชิ้นไหม
เอา
อืม
เฮ้ยบอกหลงแม่งบอก หูมันฟังแต่โทรศัพท์ แค่นี้
ตรงนี้แล้ว
อืม ปลาดอลลี่
ยายบอกว่าใส่จาน
นิกกี้เอามา เอาใส่อันนี้ขี้อยู่ไหนวะ
อืม
แตกหรือยัง
ไหม ขอไข่
ยังไม่ได้เอาผักใส่นี่เลย
โอ้
อืม
ปากแดงเลย
ตัวเองกินไม่ได้แล้วไปกินเนาะ
กินมา
มาลงไปเร็ว
นิกกี้กินมาม่ามันจะได้เผ็ด มัน อะไรตีนิกกี้เหรอ
แบบมันจะไม่ดี
เนื้อมือทำอะไร
โอ้ยอย่าสออะไรถอดคันบอกว่าฟังไง อ้าวไข่เราให้คนละฟองแล้วไง
เมื่อกี้เห็นสี
เอามาจะเอาเนื้อหมูให้ซดน้ำออก
เหลืองอยู่อะ
วายปากแดงเลย
หาละ
อืม
ถ้าเกิดรายการไหนได้เป็นคนแรก
หมูปนข้าวเหนียว เป็นเลข98
อืม
เลข98ถ้าอยากกินไข่ ก็
โจม
ปูอัดเหรอเอาให้หนูก็ได้ไหม
มันเปื่อยจน
อืม
เละตุ้มเป๊ะแล้วหนูไม่เอาออก
กินให้พี่นิวแล้ว
มันเห็ดก็มันบ่อยากเนาะ อันนี้
อร่อยเลย หวานหวาน
อืม
ไฟโอโอไฟจะไปหา
แป๊บนึงแป๊บนึง
บอกแล้วนะได้โอเค
ได้โอเค โอเค โอเค มันเป็นเรื่องไม่ดีเหรอ
อืมเป็นเรื่องไม่ดี
ลมแห้ง
แป๊บนึง
ไม่อิ่ม
เอาหมูไหม
เอาอะไรข้าวหมูกับน้ำหลงมันไม่มีอะไรแล้ว
ไม่โกรธ เอ็นจอยครับผม อันนี้บอก
ไอ้กิน อันนั้น
เมื่อกี้อิ่มแล้วบ่
โอ้ย
เอา กินหน่อยเถอะ
หมูเอามาจากไหนวะ
เดี๋ยวจะไล่ถ้วย อืมมันจะไล่ถ้วย
ออกมาได้ไหมอ๋อ
นิสัยอะไรมึงอ่ะให้มันซื้อใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่ใช่
งั้นหนูขอขโมยนะจ๊ะ ขอกินหน่อยจ้ะ
อ้าว
ขอลองชิม
อ้าว โอ้